ช่างวินช่างวิน
เอาครับผมทางไหน
คันเร่งไฟฟ้านี่1590นี่ได้หยังแน่นอมันคุ้มเงินบ่ซั่นเด้
ครับ
เดี๋ยวนี้ค่าน้ำมูกน้ำมันแฮงแพงน้ำมันต่อเที่ยวก็บ่ค่อยเหลือซั่นเด้
ครับ โอเค พอดีเห็นคำถามนี้มาหลายนะฮะนะ พอดีไอ้เพิ่นก็มีปัญหาแบบนี้ให้กันคือว่าอันดับแรกเลยรถอืดคันเร่งหน่วงถ้ามาปัญหา90ได้อีหยังอันดับแรก แก้ปัญหาเรื่องอัตราเร่งดีขึ้นนะครับผมเวลาเฮาติดไปแล้วนี่เฮาใส่งานคันเร่งหน่อยลงนะครับผมเวลาดันเขาขึ้นเขาบ่ต้องถอนต่อครับผมคือใส่ได้เลยคือเหยียบได้เลยจากปกติบ่ใส่คันเร่งเกียร์2เฮาติดไปปุ๊บเกียร์3เกียร์4ขึ้นสบายนะครับผมมันต่างจากรถเดิมที่เฮาบ่มีหยังเลยนะครับผมแล้วอีกอันนึงที่เฮาได้ตามมาคือว่า เรื่องน้ำมันเฮาสิได้เพิ่มเข้ามานะครับผมบ่ว่าสิเป็นไอทีเมาส์เลท หลายๆอย่างบ่อยากบอกหลายกว่านี้นะครับผมหูกันเนาะคนขับรถบรรทุกคือกันหูกันนะครับ อันนี้เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้า STEP1 มื้อนี้ผมสิมาติด เป็นฮีโน่นะครับซีรีส์500นะครับวิกเตอร์ซีรีส์500นะครับเป็นเครื่อง240นะครับเดี๋ยวผมสิมาบอกให้ฟังว่ามันเป็นหยังติดแล้ว คือคุ้มค่าเงิน1,500ว่ามันได้อีหยังแน่นะครับผมมานี่เลยครับผม เดี๋ยวขอมือถือดีกว่า เอามือถือเล่นมือถือไอ้ปลดรหัสให้ผมเนี่ยมาเอาจากกล้องมานี่ ฮะมาเอาจากกล้องมานี่
นั่นแหละสองกล่อง
ใส่อีกกล้องหนึ่งโอ้พี่บอกเป็นสองกล้องเนาะ คุณ ของดีไม่เคยเอากล้องเดียว <laughs> บอกแล้ว <laughs> ต้องซื้อฝากโม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวสิมาแนะนำวิธีการใส่งานนะครับเบิ่งไกลๆเลย กล้องกระติดไปพุ่นเนี่ยเบิ่งกล้อง กล้องติดไปหันครับผมเดี๋ยวมาควบคุมในมือถือเอานะครับ เฮาสิควบคุมในมือถือนะครับหรือว่าสิควบคุมผ่านกล้องก็ได้เฮาสามารถเล่นได้2แบบ1590เป็นตัวเสถียรนะครับตัวเสถียรสามารถเล่นในมือถือได้นะครับเอาไงประหยัดกว่าแรงกว่าเอาง่ายๆ ตัวนี้คือจบเลยมาเบิ่งฟังก์ชันการใส่งานนะครับ AI รถเปล่า อันนี้ผมแนะนำไปหลายคลิปแล้วนะครับผมอันนี้คือ SP โหมดสปอร์ตรถหนักในกล้องเงินกันว่า SP นะครับ ส่วนรถหนักรถเปล่าเฮาสิครับ AI นะครับอันนี้คือ AI ก็สามารถขึ้นเขาดันเขาได้แต่ว่าพอรถหนักปุ๊บรถเฮาต้องใส่กำลังหลายกว่าเก่าเฮาต้องมาใส่โหมด SP SP มี24เบอร์ครับ ไวไปก็เปลืองแต่แรงจริงช้าไปมันก็จะเปลืองรถจะอืดแต่ผมจะเอาพอดีพอดีเราจะเน้นเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีก็สิมีประมาณนี้8โหมดแต่เขาเล่นแค่2โหมดนะครับเน้นใส่งานบ่ได้เน้นเท่บ่ได้เน้นรู้นะครับแต่ เขาเน้นเทคโนโลยีนำส่วนหนึ่งควบคุมผ่านมือถือได้เลยนะครับเปิดเดินหอบเปิดยังผ่านนี่ได้เลยโอเคครับผม กะ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ไอ้ขึ้นเหยียบคันเร่งมาก่อน ผ่านไปเลยเรื่องใดมองนี่ ยึดแล้วก็ต้องเหยียบเบื้องตัว เดี๋ยวตอนนี้อยู่โหมดได้เดี๋ยวผมเบิ่งกัน
SP
SP โอเคเหยียบเลยครับ เอาความรู้สึก เอาตรงๆ
มามาไว
เอาตรงๆเลยเอาตรงๆ
รอบมาไว
อย่าไปหาตั๋วเพิ่นนี้
รอบมาไวกว่าเก่า รอบขึ้นไว
<laughs> ไว้กว่าจากที่บ่ติดหน่อยเนาะ
จากที่บ่ติด
ถ้าแบบนี้มันก็สิอัตราเร่งแล้วก็น้ำมันก็สิตามมาในตัวเพราะว่าปัญหาที่ว่า รถเป็นหยังคือเปลืองน้ำมันเพราะว่าเฮาเหยียบคันเร่งหลายเหยียบคันเร่งลึกแต่ว่าตัวนี้ใส่แล้วมันสิเหยียบคันเร่งหน่อยลงนะครับผมอ้ายเพิ่นก็การันตีไว้แล้วว่า การันตีว่าติดตั้งแล้ว
ติดตั้งแล้ว
ดีจริง
ดีจริง
เอาบอกเองผมบอกที่ล่ะ
ดีจริงครับ
อ่ะครับผมขันดีบ่ดีกะทีแล้ว <laughs> สองกล่อง
STEP1
โอเคครับไอ้ อ่ะมื้อนี้กะ มาที่วังน้อยคือเก่ามาฟังพี่ วังน้อยเหมือนเดิมนะครับเป็น วิกเตอร์500นะครับผม กะสามารถถ้าบ่ทันมั่นใจก็สามารถไปรับชมคลิปของผมอยู่ในเพจได้นะครับจะมีคลิปบ่ว่าจะเป็นรีวิวหลายๆรุ่นนะครับเป็นฮีโน่อีซูนะครับแล้วก็จะมีวิธีติดตั้งวิธีเซ็ตค่านะครับผมสิรีวิวไว้หลายๆไว้หลายๆคลิปเลยนะครับผมก็จะมีวิธีการใส่งานว่าใส่แบบใดประหยัดน้ำมันใส่ได้อัตราเร่งดีนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาบอกประมาณนี้ว่า1,590ได้อีหยังนะครับผมได้อัตราเร่งแล้วก็ได้ประหยัดน้ำมัน ติดตั้งไปแล้วคุ้มค่าแน่นอน อันนี้ผมก็เอามาจากไสลูกค้าเพิ่นนี่แหละเพิ่นเป็นคนการันตีให้ก็โทรหาหลายๆคนหลายๆคนเพิ่นก็ กลับมาปุ๊บสั่งกล่องเนี่ยครับเดี๋ยวหมูมาติดตั้งน้ำเด้อบ่แม่นแค่คนเดียวหรือสองก็เป็นพันคนครับตอนนี้ ก็ฝาก ไปเบิ่งในเพจนะครับถ้าบ่ทันมั่นใจไปติดตามเพจได้ไล่เบิ่งคลิปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้วังน้อยปั๊มเชียววังน้อยนะครับบางปะอินช่างวินเครื่องเร่งไฟฟ้าก็สวัสดีครับผม